สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่สอง เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองสองสอง นะครับ วันนี้มาดูข่าวกันก่อนที่เราจะมาดูโมเดล วันนี้เป็นโมเดล Pendant นะครับ ก็คือโคมไฟเป็นแบบ loft นะครับ น่าสนใจทีเดียว ในในหลวงทรงประกอบพิธีสังเวยป้ายตรุษจีนนะครับ ต่อไปก็โบรกคัดสิบแปดหุ้นเด่นน่าลงทุนกพหกห้า กุมภาพันธ์เช็คปฏิทินวันหยุดวันสำคัญต่างๆตลอดทั้งเดือน สรุปวิธีลงทะเบียนเราไปเที่ยวกันเฟสสี่พิมพ์เขียวประยุทธ์ต่อท่ออำนาจข่าวนี้น่าสนใจนะครับยึดแยกพปชรทิ้งซาก สร้างบ้านใหม่จะมีพรรคการเมืองใหม่อีกแล้วนะครับเช็คมติครม.แต่งตั้งโยกย้ายกระทรวง การคลังมหาดไทยศึกแดงเดือดแมนยูลิเวอร์พูลเตรียมฟาดแข้งที่ ราชมังคลา สิบสองกคข่าวนี้น่าสนใจนะครับแดงเดือดอันนี้ขอดูนิดนึงข่าวคืออะไร เฟซบุ๊กบางปะกงระเบิดศึกแน่ นอกบอลนอกเกาะอังกฤษวันที่สิบสองกรกฎาคมหกห้า โอ้มีข่าวว่าจะมาแตะแดงเดือดที่เมืองไทยนะครับ คืออะไร วินิตเลิศรัตนชัยลงทุน ต้นเดือนมีนาคมแถลงข่าวเป็นทางการปีศาจแดงจะส่งผู้บริหารมานักเตะทูต พร้อมเพียงโอเคเรามาดูนะอาจจะมีจริงนะครับศึกแดงเดือดนอกเกาะอังกฤษครั้งแรกโอเค ดูอ่านเป็นข่าวพอสนุกนะครับต่อไปเราก็มาดู โมเดลที่เราจะแชร์กันวันนี้นะครับก็เป็น Pendant เห็นตัวอย่างแล้วก็กด File Open นะครับ ครับเราก็เปิดโมเดลกันมาแล้วนะครับผมเปิดมาแล้วนะครับวันนี้ผมกดเจ็ดบนคีย์บอร์ดแล้วนะครับโมเดลมีขนาด file size อยู่ที่แปดสิบเจ็ดเมกะไบต์นะครับจุดสามสี่สามสามสี่สี่นะครับใน สาม ดี Max มีกดเจ็ดบนคีย์บอร์ดนะครับก็จะมี หกแสนสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งแปดร้อยสิบ polygon นะครับแล้วก็ หกแสนสามหมื่น สามพันสามร้อยสี่สิบสอง Vertex นะครับโมเดลเป็น Corona Model นะครับ ก็คือกด M บนคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วเราก็กดที่ตัว โมเดลดูเพราะนั้นเนี่ยผมจะใช้ Corona Model Corona Rendering Preset นะครับเป็นตัว set Render Test ในวันนี้แล้วก็จะสร้างฉากขึ้นมาเป็นตัว U นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสร้างฉากเป็นตัว U ก็ง่ายมากๆนะครับตัวโมเดลตรงนี้นะครับถ้าเรากด W เนี่ยดูเนี่ยขออนุญาต Set Unit Model เป็นหน่วยเมตรนิดนึง Customize Unit Setup นะครับ System Unit เป็นขอใช้เป็นมิลลิเมตร นะครับที่ System แล้วก็ที่ ตัวนี้ขอใช้เป็นเมตรนะครับจะได้รู้ง่ายๆกด F กด Z นะครับถ้าเราดู grid line นิดหน่อยนะครับ ให้เขาโชว์ grid line ขึ้นมานิดนึงแล้วเราจะเห็น อ่า view show grid นะครับ ตอนนี้โมเดลตรงนี้ถ้าเกิดเราไปดูที่ front view ในลักษณะนี้นะจะเห็นตรงนี้นะครับเขาอยู่ที่พื้นเพราะนั้นเนี่ยเราจะให้เขาลอยเพื่อจะได้สร้างเป็น ตัว โมเดลที่ติดอยู่บนฝ้าได้นะครับ ไปที่ box ก็จะสร้าง box ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ modify ขนาดสร้างห้องสักขนาด อ่ะสองคูณสองแล้วกัน สี่สองคูณสองนะครับ แล้วก็สูงสักสองจุดห้าเมตร สองคูณสองนะครับ แล้วก็ไปที่ F Z อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้สูงมากเลยครับ เพราะว่าโมเดลมันสเกลมาคนละตัวกัน จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เวลาดาวน์โหลดมาแล้วก็กด R บนคีย์บอร์ดแล้วก็สเกลให้ให้ถูก sizing ได้ที่ตามต้องการเลยนะครับ เวลาสเกลก็กรุ๊ปไปก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็เวลาจะขยายสเกลอะไรเนี่ยจะได้เป็นฟอร์มได้นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ย เราก็จะยกโมเดลตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ ผมปิด grid line ก่อนนะครับ เพราะว่ามันตีกัน แล้วก็ ผมจะไปที่ polygon ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ edit Poly แล้วไปที่กดหนึ่งบนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ดึง Vertex ตรงนี้ให้แปะลงมา ทับอยู่บนตัว ขอบบนของฝ้าของขอบไม้นี้เอาตอนนี้ก็เราก็ เอาพอประมาณก็พอนะครับ แล้วก็กด delete ตรงนี้ ครับ แล้วก็ delete ขอบไปทิ้งไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งเพื่อจะได้โชว์ให้เป็น chandelier ที่แปะอยู่บนฝ้าในลักษณะนี้ ครับ ขอบสันห้องก็แก้ให้เนียนได้โดยการคลิกที่โหมดกดสองบนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดไปที่ขอบตรงนี้แล้วก็ใช้คำสั่ง chamfer เปิดระยะ เปิดระยะเยอะๆ จะได้เป็นโค้ง แล้วก็ใส่ segment ให้เพิ่มความเนียนไปสักที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเนียนขึ้นมา ในลักษณะนี้นะครับ กดเปิด Material Library ขึ้นมาหรือกด M บนคีย์บอร์ดนะครับ นะครับ กด Material Library Get Material เนี่ย อันนี้ก็เป็น Library นะครับ หนึ่งร้อย กว่าแล้วนะครับสำหรับ Corona Model นะครับ ก็สามารถ สั่ง อุดหนุนช่องเพื่อได้ ดาวดาวน์โหลดโมเดลไอตัว setting ตรงนี้ไปแล้ว Material ด้วยนะครับ ผมจะได้เอามาเช่าเซิร์ฟเวอร์ในการแชร์โมเดลต่อไป หลังจากนั้นเราก็ ไปที่ตัว test เป็น base เป็น start model ตรงนี้ก็ได้นะครับ ลากมาที่ library ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ map ตรงนี้เราจะใช้สีอย่างเดียว ผมใส่เป็น line text ไว้ก็คลิกขวาแล้วก็เคลียร์ทิ้งไปได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็น สีขาวนะครับ ก็ assign ใส่เข้าไป ลากใส่ก็ได้นะครับ เหมือนกัน หลังจากนั้นก็โหลด preset นะครับ preset ก็เช่นกันก็สามารถสั่งซื้อได้จากที่อุดหนุนหน้าเว็บเพจนิดนิดนึงนะครับ ผมจะได้เอามาเช่าโมเดลในการแชร์ เช่าพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ในการแชร์ต่อไปนะครับ เรามาใช้เป็น Corona กัน โหลดปุ๊บ เท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปใช้ในการโหลดเซตโชว์เฟอร์นิเจอร์ก็ได้ โชว์ทำแบบ interior ก็ได้ แบบสถาปัตย์ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็กดซูมเข้าไป นะครับ ดูความงามกันสำหรับโมเดล หกแสน หกแสนสาม ก็ได้นะครับ Polygon หกแสนสาม Vertex นะครับ ไปที่แชร์โมเดลนะครับ Start Interactive ได้เลย หรือใช้บาร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ Interactive โมเดลก็จะโหลดจาก Click Up ขึ้นมานะครับ ก็สามารถโหลดไปใช้ได้เลย โอเค นะครับ ขยายใหญ่นิดนึง สวยงามนะครับ เป็นของ Corona Model แล้วก็มี Material เป็นไม้ดิบเลยนะครับ ดิบมากๆ เพื่อนๆก็เอาไปใช้ในงาน loft ได้เลยนะครับ เผื่อเผื่ออาจจะใครชอบแต่งบ้านแนว loft อะไรนี้ก็ใช้โมเดลตัวนี้ไปช่วยในการแต่งบ้านได้ แล้วก็ตัวโคมไฟเองอะไรเอง ถ้าเราจะประดิษฐ์ขึ้นมาให้เราตรงตามแบบอะไรนี่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ซื้อท่อนไม้มาท่อนหนึ่งนะครับ สายไฟพัน ซื้อหลอดมาพัน เป็นงาน loft นะครับ แฟนๆ loft design น่าจะชอบกัน โอเค ไฟล์ตัวนี้ขนาดเมกะไบต์ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณ อ่า กี่เมกะไบต์นะ เดี๋ยวขอดูก่อน ประมาณ แปดสิบห้าจุดสอง เมกะไบต์นะครับ ก็ไม่ถึงร้อยเมก ไม้สวยมากนะครับ ลองดูนะครับ ไม้สวยมาก ไม้ดิบดีมาก เดี๋ยวซูมไปที่เนื้อดูเนื้อไม้นิดนึงนะครับ ไม้ว่าเป็นไม้ loft ดิบมากๆ ถูกใจแฟนๆแนว loft แน่นอนนะครับสำหรับไม้ดิบๆ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับงานได้หลายตัวเหมือนกัน โอเค ก็วันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยนะครับ โมเดลแชร์กันที่หน้าเว็บเพจผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วย แล้วก็ถ้าสนับสนุนเพจก็ donate เข้ามาได้เพื่อดาวน์โหลดโมเดลตัวนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ของคนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเช้าวันที่สองกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว เข้าเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ สวัสดีครับ